นี่ครับหน่อไม้เคียนเสร็จแล้วเจ้าเอิ้นว่าเคียน
ก็ไม่สิต้มไม่มื้ออื่นนั่งอยู่ตู้
นี่ครับเอิ้นจั่งสิซุปให้เบิ่งครับ
อืมเคียนเลยกันต้มเลย
หน่อไม้เผาไฟแล้วก็ต้ม
เขียนตัวหน่อยตัวนี้มุนอุ้ยปุ้ย
ฝีมือคนเคียนครับพี่นางเป็นคนเคียนเอง อันนี้กับข้าวแสบนะเนี่ยไข่ตุ๋น คือมีผักตำลึงหลังวันนี้
ใส่ผักอื้อใส่ฟักทอง
ผักทองบ่
จ้ะ มันแกงส้มแกงส้มปลาซาบะ
ครับพี่นางเฮ็ดอีกเมนูครับ แกงส้มปลาซาบะ ใส่บักหุ่งนำ ความน่ากินของมัน ชิมฝีมือแกงส้มครับมื้อนี้สูตรน้ำกรุบๆวะ
ลูกว่าได้บ่ปิ้งอันนี้อ่านแกงไปอันทอดไว้หลาน
จ้าแม่มันมันมีนะ
เจอกับพ่อปั้นขี้ค้านแล้วนะนี่นะ อืม ไปตลาดมาเมื่อย ตลาดก็ไม่ตึงเพิ่งกลับมานะครับมื้อนี้ปั้น อืม ตลาดเพิ่งกลับมาจากตลาดนะเนี่ยนายข้าวปั้ง ปั้งขี้อั้ง ยังอยู่น้ำดังน้ำดังเนี่ยเฮ้ยแต่ว่าเหียบกัด ไม่นาขึ้นมาได้ไหมล่ะไม่นาขึ้นแม่เอาน้ำนั่นน่ะ บุ๋ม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  ไม่นาขึ้นมา ไหน อืม หน้าบุกบุกปั้งนี่ หน้าบุกบุกปั้งนี่ไง แกบอกติงลิงคุ้ยว่าเนื้อนี่นี่ติงลิงคุ้ยนี่ อืม ไปเร็ว ผมมีน่ากินครับบ่แซ่บเด้อ
อืม
ตำบักถั่วบักแตงบ่แม่
นี่บักซัวบักแกงอยู่มันเขา มันคงน้อยเขาไปใช้แล้ว
แล้วก็ผักพายกับผักกาดหญ้านี่ ใส่ผักนี่ผักกาดหญ้าไปกินซุปหน่อไม้มื้ออื่นครับ เนื้อแห้งตำบักหุ่งแม่ตำบักหุ่งแม่
ใส่มาหา
นี่ผักพายผักกาดหญ้านะครับ
เจ้าขามันบ่ใส่มาบ่น้อง
ยามมื้อเช้าตื่นแต่เช้าก็ลัดไปรถ
บอกอาถรรพ์บอกอาถรรพ์ไว้นะครับมี
มาไปดูน้ำ
เดี๋ยวสิน้ำออกไปท้ายเขาจะสอนหัว
ยายอ้วนมันก็สอนของมึงน้ำรอเฮียนหน้าตะคุณ
นั่นเดี๋ยว
อืม
ผัก
มีดฟันมาหูห้องไปใส่บ่ คือว่าไม่มีดฟันมาหู
ต้มในบักทั่วดินครับมื้อนี้บ่ ต้มน้ำใหม่ไว้แต่ซุปพร้อมเนียนแล้วต้มอีก ที่แรกก็เผาไฟก่อนแกะเปียกออก แล้วก็เคียนเคียน แล้วก็ต้มมื้ออื่นแต่เช้ายังสิสุกนะครับ ตอนตอนเช้าบ่เห็นวิธีเฮ็ดหรอกครับเฮ็ดยามนี้ ตอนเช้าตื่นไม่ไหว มีแกงส้ม
ลูกเราบ่เจอคน
สุกแล้ว
เนี่ยสิพางป่าเนี่ยนะ ตำมาหูมา
เอาแล้ว
จังหน่วยนะ
แกงส้มปลาซาบะ ฝีมือ พี่นางแล้วแล้วเรียบร้อย
เปื่อยหรอ
บักหุ่งบ่แม่
แม่แม่ว่าเปลี่ยนอย่างนี้นะ
เปื่อยอยู่หุ่งเปื่อยแล้ว
อืมเปื่อยแล้วเอาเรื่องสุกแล้ว
ถ้าหังอันก็บ่เปื่อย
เปื่อยกินเนาะ
อืม แกงส้มใส่บักหุ่งนะครับ สิปิ้งซี้นที่นี่ ซี้นแห้ง
มันแข็ง
อืม อืมแห้งครับ แค่แบบเดียวตำบักหุ่งแม่
อุ้ย กัดบ่อิ่มบ่อาย
รับรองแซ่บแน่นอนเลย
ที่เพียงมันหลายแล้วมาไปหลานปีนก่อนเลย
สามตอน เดี๋ยวจะไปอิ่มกัน
หือ
เดี๋ยวจะบ่ฮอดพ่อฮอดแม่อีกละเอ้ยต้องกินตัว
นี่สิบ่กินมันจะนั่น
แม่ตำบักหุ่งครับ ตอนนี้กำลังปิ้งปลาเข็งอยู่ปลาเข็งปิ้งสุกมาแล้วแต่อุ่นนี่คือ เข็งมันสิมันๆ ตอนที่ก้างหลายครับ เลยบ่ค่อยถนัดกับปลาเข็งปานใด กินมื้อเดียวแกะก้างบ่ออกบ่ได้ แต่มันแซ่บมาก บ่ลองป่นจักเที่ยแม่ปลาเข็งป่นได้บ่
โอ้ยแซ่บมันคนตะแข็งมันก็แซ่บ
บ่ซื้อมาป่นให้มึงเที่ยแหน่
แซ่บเลย
บ่ได้ดูดนิ้วตบๆบ่
คุณนะ คนขี้เกียจสัตว์ประหลาดมาหากิน บ้านบ้านขี้เกียจเนี่ย
เต็มเลยขี้เกียจ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกโต
เขาสิออกมาหากินค่ำคืน
โอ้ยเจ็ดโตตัวนี้มันกินแล้ว
สัตว์ประหลาด
มันได้กินแล้วตัวนี้ เอาตัวนี้มันเป็นอิหยังนี่แม่ บ่สมบูรณ์เลย เพิ่นขี้เกียจมันเคยอยู่
หิวแบบว่าหากิน
พริกอยู่บ่แม่
ออกมาเลยลูกพ่อละ
เรียบร้อยครับ
ไหมมันบ่แซ่บเล่นไหม ผมมาเบิดหนีพระคางไว้เคียง หาสวยไม่ออก
ปิ้งซี้นมาที่นี่ ไฟแห้งแท้เนาะ
อีกไหม มันใครสิหอดแล้ว
เอาถ่านใส่อีกเฮ้ย
แล้วก็ต้มมา ตัวดินแล้ว
โอ้ ต้มอยู่บ่
แล้วก็ต้มมาตัวดินแล้วก็หาย ต้มมาใหม่
มีต้มถั่วดินอยู่ครับพริกเร็วๆเอา
กินแล้ว หารหาร ก็แก่ก็แก่เลย
ปั้นก็นอนอยู่ว่าปั้นลุกเลยหุ่นเสียงยี่ตึง ลุกกลางๆเลยหุ่นน่ะ
นอนลงล่ะนอนลง
เออ
ซื้อยาหยอด
ปั้น
ซื้อยาหยอดให้นิดหนึ่งห้าสิบบาทหยอดไม่ถูก เพราะว่ามันเป็น เม็ดตาย เลี้ยงน้อยตาย
อืม อืม
พาเพิ่นนอนเบิ่งได้ เหยียดดากพุ่นแหล้ว
ไหนไปดูมันนอนเหยียดดากดูดิ โอ้ยจะนอนสบายหันใจเฉิบเลยหุ่นน่ะ ไอ้เป็นกันเป็นกันดูพี่บางเห็นยัง
ไตอยู่พี่แม่เห็นบ่พี่
มันไตหลุมเลยน้ำหนักไตหลุมหรอก
โอ้ยไอ้เต้าปั้นเนี่ย
ก็ยังพุ่มไปทำลายรังเห็ดตรงนั้น
อืม
เอามาเผาสวดสวดมันเอาหมดแต่เดียวไป เขายังยังเฮ็ดแต่เฮ็ดแต่ลูกมือผมเมีย มันนอนอยู่คนไหนมาคนมาไรเขียเนาะบ้านลูกเมียไปลงน้ำกระลังน้ำมัน เอ้ยน้ำของสู
มีเลนเนี่ย
น้ำคว่ำลูก เอ้ย ลูกเมียเมียพันขัดของงาน
ตุยยุ่ยบ่ได้อาบน้ำจักเที่ยเนาะ
เอามานอนในเฮียน นอนทั้งนอกทั้ง
กำลังหนาเป็นตะกิน
แล้วเจ๊สิไม่เจอไม่ไหว
ระยึบแม่ตำบักหุ่งมีเกลือเทศใส่บ่ล่ะแม่
เก็บเสียหมดแล้ว
สองหน่วยนั่นใส่หรือบ่
ก็เรื่องสอง เอ็นมันจะซื้อเอามา สอบแค่จะบอกเน่ากับพ่อเลยเนี่ย อืม
ตำบักหุ่ง
เอาเอาเอากินแต่บอกกะ
กับผักห่อ กินแล้ว
ไป ยิ้มหวานยิ้มหวาน
กินเยอะแล้ว ยิ้มบานก่อนยิ้มบานใส่หนูก่อน อืมยังบ่คืน
กินข้าวอิ่มแล้วฉันว่าปากม่อมแม่มเบิด
ยังยังไม่อิ่มเด็บเด็กมาก่อน
บ่
จมูกย่อย ให้ให้บ่พื้นมือหูมือตาน้ำตาใจจ่องแก่
เป็นหยัง
บ่อยากอยู่คนเดียวเลย อันนู้นเขาไปแต่เบิ่งในโทรทัศน์เฉยๆอันนู้นออกมาแล้วกล้าสุด
ย่านสมอง ว่ะ เอ้ย มันไปบ่อยู่น้ำอินหลาวะ เออเออเราเอาหยัง
เกี่ยม
พี่หนึ่งสอง
บ่ บ่เอาบ่เอาเลย
สัตว์ประหลาดเออจับบ่ลูก
บ่เอา เอาบ่ได้
เห็นบอลหลายเดี๋ยว
ปล่อยให้อยู่ผู้เดียวเลย
ไผ
จับพี่เกียม บ่จับแม่ยันบ่เอา
โอ้ย อยากจับขี้เกียจนี่ตึงพาหลอดอยากจับขี้เกียจเว้ย โอ
แม่ปล่อยเลย้แล้วจับ บ่เอาลูกบ่
มันจะกัดมือไหมลูก
กัดกัด เลย กัดมือขาดเลย เบิ่งเบิ่งเบิ่งยังติดอันนู้นนี่อันยังติดแขนอันนู้น
โอ้ยไม่ไม่
คือจะหลังอีพ่อบ่หลังบ่
พอดีเลย พอดีว่าแม่ครับนี่
อืม พอดีแล้วมันเห็น
จาน
ไม่รู้จะกินนี่ใส่ใส่ มันเห็นเขาเนี่ย สวยไหมแม่ใส่แต่บักฮุงไหมลูกอยู่
จานนู้นเนี่ย
อืมใหญ่พอ
เรียบร้อยครับ
ที่ไรเยี่ยมเราบ่มีเอา
ยังแม่ให้สิป้อนเขากับปลาอีก
เอาอันนี้ปลาเอาปลาไป
เออบอเรียน
<laughs> คนอีหยังอยากได้ขี้เกียจ
จัก
เอาปลามา
หุ่น เฮ้
อยากได้ขี้เกียจก็เป็น
เฮ้ หลับอาบน้ำเด้อมัน
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะหัวกันน่ะ
ไหน ไหน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย บ่เอาบ่แม่นแนวเล่น มันมีใครก่อน
อืม